ฮัลโหลสวัสดีค่ะสาวๆทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ วันนี้นะเห็นสถานที่แปลกใหม่ไปนะคะ เพราะว่าอีฟมาเที่ยวเขาค้อนั่นเองค่ะ ก็อยู่ที่โรงแรมนะคะ วันนี้นะอีฟก็เลยจะมาบอกนะคะว่าอีฟพกอะไรมาเที่ยวบ้างนะคะ ในอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะแบบไปเที่ยวหน้าหนาวกันนะ หรือว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวนะคะเผื่ออยากจะรู้ว่าเฮ้ยจะใช้ item อะไรดีที่จะช่วยกอบกู้นะคะไม่ให้ผิวหน้ามันแบบมันแห้งมันพังสำหรับ item เด็ดของอีฟในทริปนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเนี่ยคือนี่เลยนะคะเป็นโฟมล้างหน้าค่ะของ Three นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ที่เอามาเพราะว่ามันจะหมดแล้วไม่ใช่นะคะ อันนี้เอามาเพราะว่ามันเป็น Balancing foam นั่นเองค่ะ คือโฟมล้างหน้าของ Three เนี่ยจะบอกก่อนว่าเขาจะเน้นนะคะ ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความสมดุลนะคะ คือ balance ช่วยไม่ให้ผิวของเราแห้งเกินไปหรือว่ามันจนเกินไปนะคะ คือถ้าเรามาเที่ยวแปลกที่อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นอากาศหรือว่าน้ำนะคะมันอาจจะทำให้เราแบบล้างหน้าแล้วหน้าแห้งหน้าตึงได้นะ ก็โฟมตัวนี้ค่ะมันช่วยทำความสะอาดผิวได้ดี แล้วก็มันไม่ทำให้เราหน้าแห้งหรือตึงจนเกินไป แล้วก็ตัวนี้เขาใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นอะไรอะเป็นเหมือนเป็น signature ของ Three เขาอยู่แล้วอะใครที่ผิวชอบแห้งเดี๋ยวก็มันสลับกันไปมาเนี่ยคือไม่รู้ตัวเองว่าผิวเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะผิวมันอาจจะแบบเฮ้ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับโฟมล้างหน้าตัวนี้ เมื่อกี้เราล้างหน้ากันไปแล้วใช่ไหมต่อมามาอาบน้ำกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่จะแนะนำค่ะก็คืออันนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็น la nature bath milk ค่ะอ่ะ อันนี้นะคะเห็นในขวดดึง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 แบบนี้นะคะให้ทายว่าคืออะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยนะคะ อันนี้มันคือเป็น oil นั่นเองค่ะ เป็น oil ที่ใช้อาบน้ำเฮ้ยตอนแรกเพิ่งงง oil อาบน้ำยังไง คือตัวนี้นะคะ เวลาที่ใช้เนี่ยมันเหมาะกับคนที่ขี้เกียจแบบเรามากๆ เพราะว่าอีฟแบบเป็นคนที่แบบไม่ชอบน้ำเย็นไม่ชอบอะไรมันหนาวๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะจะขี้เกียจอาบน้ำมากๆ คืออันเนี้ยใช้ตอนผิวแห้งนะ แล้วก็นวดนวดนวดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น oil เนี่ยมันก็จะซึมผิวได้เร็วดีนะ เออนวดลงไปแล้วพอมันซึมเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื้นมากๆนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น oil เนาะมันก็จะแบบกักเก็บความชุ่มชื้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะก็นวดไปเรื่อยแล้วระหว่างที่นวดเนี่ยกลิ่นหอมมากหอมแบบหอมไม่ใช่น้ำหอมหลอกๆอ่ะหอมแบบดีอ่ะเออหอมผู้ดีอ่ะแล้วใน oil เนี้ยเขามี argan oil นะคะที่นำเข้าจากเยอรมันนะก็มันจะช่วยบำรุงผิวและให้ผิวกระจ่างใสเนียนนุ่มน่าสัมผัสลูบแล้วแบบผิวเนียนนุ่มอะไรอย่างงี้นะคะ พอเรานวดนวดนวดวนลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราจะรู้สึกเองแหละว่าเออ oil มันเริ่มซึมอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ให้เราเอาน้ำล้างนะคะก็เหมือนกับว่าเปิดฝักบัวแล้วก็อาบน้ำนะเอาน้ำอุ่นล้างๆนะคะ จาก oil อันนี้มันจะเปลี่ยนกลายเป็นน้ำนมสีขาวๆเลยอะซึ่งอีว่ามันเหมือนกับเป็นการอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอะไรประมาณนะคะเหมือนเป็นการทำสปาผิวไปด้วยในตัว แล้วพอเราล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็เช็ดตัวได้เลย แล้วก็ไม่ต้องทาครีมทาผิวซ้ำนะ คือสำหรับอีฟเองอะอีฟใช้อะไรอีฟว่ามันโอเคแล้วผิวมันชุ่มชื้นดีแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องพกครีมทาผิวมาทาด้วยนะ ก็อันนี้ตัวเดียวจบเลยนะคะ แต่ว่าใครที่ผิวมันนะคะ กลัวใช้แล้วแบบเฮ้ยผิวจะเหนอะหนะอะไรเงี้ย คืออันนี้ไม่เหนอะหนะเลยนะ พอล้างออกแล้วเนี่ยมันก็จะมันก็จะออกไปอะมันจะแบบไม่ได้ทิ้งเป็นคราบ oil อะไรติดไว้ที่ผิวนะ คืออันเนี้ยอีฟใช้แล้วแบบเฮ้ยชอบมากๆมากๆมันดีมากๆ อยากจะแนะนำให้คนที่ผิวแห้งอะไรเงี้ยลองใช้ดูนะดีมากจริงๆ ใครที่อยากลองการอาบน้ำแบบแปลกใหม่ที่เราล้างน้ำครั้งเดียวเลยก็ลองดูแล้วกันนะคะ สิ่งต่อมานะคะ พออาบน้ำเสร็จก็ต้องทาครีมบำรุงถูกไหม นี่เลยนะคะ เป็นครีมบำรุงจิ๋วนั่นเองที่อีฟพกมาเนี่ยจะเป็น travel size ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแบรนด์แบบ counter brand นิดนึง คือไม่ใช่นะที่อีฟพกอันพวกนี้มาคือของ counter brand อีฟคิดว่ามันแบบมันบำรุงผิวแล้วมันดีจริงๆนะ มันดีมากๆเลยอะ travel size เนี่ยมันเหมาะเอาไว้เดินทางอยู่แล้วนะคะ ที่อีฟจะเน้นนะก็จะเป็นพวกแบบขาวใสอะไรเงี้ยเป็นของซุนวาซูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของ Lancôme ค่ะ Genifique Serum ซึ่งดีมากๆนะ แล้วก็ เอส เค ทู อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวแบบให้หน้าเด้งอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็อันนี้คือจิ๋วแต่แจ๋วมากๆ คือ eye cream ของเอสเต้เนี่ยนะคะ แบบอายุเยอะแล้วมันก็จะมีริ้วรอยใต้ตาใช่ไหมใต้ตามันจะแห้งอะมันก็จะเป็นริ้วรอยอะก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตื่นมาแล้วหน้ามันไม่โทรมมาก คือเวลาที่เรามาเที่ยวอะเราก็ต้องแบบบำรุงผิวดีนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องถ่ายรูปถูกไหมออกมาน่าจะต้องดีนิดนึง ของ travel size พวกนี้มันก็ราคาไม่แพงนะคะอีว่ามันเหมาะที่จะเอามาใช้ในช่วงที่เรามาเที่ยวที่เราอยากให้หน้าเรามันผ่องเด้งกว่าวันปกติอะไรเงี้ย เอออีว่ามันก็คุ้มนะ ส่วนระหว่างวันนะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวเย็นนะคะ แต่ว่าแดดแรงมากลมแรงมากนะคะ เพียงทีผิวหน้ามันก็จะแบบเฮ้ยมีการระคายเคืองหรือว่ามันแห้งขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็จะฉีดน้ำแร่นะคะ อันนี้ค่ะเป็นของ Innisfree นะคะ Jeju Lava Sea Water Mist เป็นน้ำแร่ที่ดีมากๆ มันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น anti aging ไปในตัวด้วยอ่ะ คือฉีดแล้วแบบผิวหน้ามันจะแบบ fresh ขึ้นมาเลยอ่ะ ฉีด ละอองเขาละเอียดมากแล้วก็สามารถฉีดทับเมคอัพได้ไม่ทำให้เครื่องสำอางหลุดหรือว่าเป็นคราบนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างมันนิดนึงนะ เพราะว่าพอฉีดไปแล้วปุ๊บมันชุ่มชื้นใช่ไหมแต่ว่าในเซตของอันเนี้ยมันจะไม่มีความเหนอะหนะนะคะ พอฉีดลงไปแล้วก็แบบเออมันก็แห้งเร็วดีนะ แล้วก็ไม่เป็นหนึบๆอะไรด้วย สุดท้ายแล้วค่ะบำรุงทั้งหน้าทั้งตัวทั้งน้ำแร่อะไรแล้ว นี่เลยอย่าลืมมือของเรานั่นเองค่ะ เป็น hand cream นั่นเอง เป็นของ Jill Stuart นะคะ อันนี้ที่อีฟใช้อยู่นะ hand cream นะคะมีความจำเป็นมากๆ ตรงที่ว่าบางทีระหว่างวันเราอาจจะบำรุงอะไรมาจากที่พักอะไรเราเสร็จแล้ว แต่ว่าระหว่างวันเราต้องมีการแบบจับนู่นจับนี่ไปล้างมือค่ะ พอล้างมือแล้วเนี่ยมันก็จะมือแห้งนั่นเองนะ พอมือแห้งอีฟรู้สึกไปเองนะ ไม่รู้คิดเองหรือเปล่า พอมือมันแห้งมันสากเงี้ยมันจะรู้สึกหนาวแล้วมันจะแบบตึงๆมือมันจะไม่สบายผิวอะพอทา hand cream ไปนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะ แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออผิวมือมันชุ่มชื้นนะคะ มันก็จะช่วยบำรุงพวกจมูกเล็บอะไรของเราด้วยแบบมือมันจะได้ไม่พังนะ เพราะว่าเวลาหนาวๆเนี่ยอีตรงจมูกเล็บอะไรเงี้ยมันก็จะชอบลอกใช่ไหมเออเราก็ต้องบำรุงเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้เดี๋ยวอีฟจะออกไปเที่ยวต่อเลยนะทุกคนก็อย่าลืมดูคลิปที่ไปเที่ยวเขาค้อของอีฟด้วยนะคะอ๋อแล้วก็เพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้นะคะ ทั้งใน Facebook นะคะ Instagram แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ